さて、
ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษแห่งกองเรือที่ห้า
だいごき調査団の諸君、そろそろ時間だ。
ได้เวลาแล้ว ข้าจะขอกล่าวคำอวยพรอำลาสั้นๆ
別れの言葉は必要ない。
ไม่ต้องมากความ
この船に乗ったら
หลังจากที่พวกคุณได้ลงเรือลำนี้ลงไปแล้ว
もう後戻りはできない。
จะไม่มีทางให้หันหลังกลับ
もし覚悟が失われたのであれば、
พื้นแผ่นดินต่อไปที่พวกคุณจะได้ไปเหยียบและสัมผัสนั้น
ここで引き返すことを勧める。
เป็นโลกแห่งใหม่ที่เรียกว่า New World ถ้าหากมีใครเกิดกลัวขึ้นมา ก็ขอให้ก้าวออกมาจะไม่มีใครตัดสินพวกคุณเลย
それではこれより新大陸に向け出港する。
เอาล่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ
君たちに
และขอให้แสงประกายแสงแห่งดวงดาวนำทางพวกคุณ
導きの青い星が輝かぬ。
ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Monster Hunter World ว้าว นี่คงเป็นบรรยากาศภายในเรือที่ทุกคนมาพร้อมกันที่จะได้ไปโลกแห่งใหม่และ New World นะครับ คนเยอะแยะเลยอ่ะ ทุกคนดูเตรียมพร้อมมากเลยนะ แล้วเราอ่ะ <laughs> เฮ้ยดูนั่น มีน้อนด้วย น้อนมาส่งอาหารนะ บ้านะ ทำได้น่ากินมากเลยอ่ะ ดูแล้วหิวเลย เอาล่ะ ที่นั่งตรงนี้ยังว่าง งั้นขอนั่งตรงนี้ละกันนะ เหมือนคนกำลังประชุมกัน โย่
もうすぐ新大陸に到着だな。
ได้ยินไหม เราเกือบจะถึงแล้ว
あんたも準備完了。
พร้อมที่จะไขว่คว้า New World มาไว้ในกำมือหรือยัง
いよいよか。
ยังไม่รู้เกี่ยวกับคุณเลยอ่ะ แต่มันเหมือนนานมาตั้งแต่ฉันได้ออกจากบ้านเพื่อมาเข้าประจำการที่คอมมิชชั่นนี้
国を出てから長い旅だったな。あんた緊張してる？
แล้วเครียดไหม
俺はそうだな。
เชื่อฉันเถอะ อ่าฉันรู้น่ะ ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับพวกเราแต่เฮ้ย
少し怖いけど楽し
อ่า
もしかしてあなた、
คุณไม่ได้อยู่ในรายชื่อ A-list Hunter ใช่ไหม
推薦組じゃない？
えー、急
ฮะ ไม่มีทางแล้วพวกเรา
俺たちなんだ。
เออ
な、
งั้นช่วยบอกชื่อกับเราหน่อยสิ
名前を教えてくれ。
อู้ เข้ามาถึงการสร้างตัวนะครับ งั้นก็เล่นเป็นใครดีนะ ขอเล่นเป็นหญิงสาวน้อยน่ารักละกัน อ้ำ ว้าว มี preset ให้เลือกเยอะแยะเลย เอาเป็น อ่า นี้ละกัน
Two hours later.
อันนี้คืออะไรเนี่ย ดู <laughs> รอยยิ้มนั่นสิ โอเค มีชุดให้เลือก เอ่อ เอาชุดแรกนี่แหละ ดู basic basic ดี เสียงเหรอ อันนี้เอาเสียงแบบสาวน้อย <laughs> เอาเสียงนี้แหละ เสียงแบบสาวน้อยเลย Default Armor ชุดนี้ละกัน โอ้ว้าว หลังจากที่เราได้สร้างตัวละครของตัวเองก็มีสร้างน้อนด้วย น้อนที่เราเจอในเรือที่มาส่งอาหารให้เมื่อกี้นี้ ว้าว ว้าว ไม่ใช่ เอาเป็น preset แบบไหนดีนะ มีทั้งน้องคุโร่ แมวดำน่ารัก มีแมวสามสีด้วย ใครชอบแมวสามสีไหมฮะ ผมก็ชอบเป็นคนหนึ่งที่ส่วนตัวที่ชอบแมวสามสีเหมือนกันนะ กับแมวขาวดำเนี่ย คือให้ใจทั้งสองเลย แต่วันนี้เราจะมากับ อ่า เจ้าแมวส้มแล้วกัน เขาเรียก preset เป็นแมวส้มแล้วกัน เอาลาย เลือกลายเหรอ เอาไม่ใช่
Two thousand years later.
โอเค เสียงแมว เอา basic basic ไปแล้วกัน <laughs> Default Armor เลือกชุดได้ด้วย จะใส่หรือไม่ใส่ อ่า ใส่ไว้แล้วกัน โอเค ชื่ออะไรดีอะ เอาแบบ เป็นแมวส้มเหรอเนาะ แมวส้มก็ต้องชื่อ กาฟิล เขียนไงนะ เอาล่ะ โอเค ชื่อนี้เลย โอเค let's go เยอะ อยู่ดีก็มีอะไรไม่รู้เกิดขึ้นมา โผล่ขึ้นมาบนเรือของเรา ใช่สิ โผล่ขึ้นมาใต้เรือ ใจเย็น ฮู้ ทำเอาตกใจหมดเลย เอาล่ะ แล้วตอนนี้เราจะต้องทำยังไงต่อ โอเค เกมได้มีการกด L เพื่อเดิน L ก็คือ analog ซ้ายแหละ
誰か。
いませんか？
สวัสดี มีใครอยู่แถวนี้ไหม มีมีมีกำลังไปกำลังไป ไก่ปูไก่ปูมาแล้ว โอ้เฮ้
あなたは。
เธอนั่นเอง
見てください。私たちの船が。
ดูสิว่าเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับเรือของเรา
いけない。
โอ้โห
このままでは。
เราต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วเราจะให้เราทำอะไรได้อะ คือเราตัวแค่นี้เองนะ แล้วแล้วเรือเรือเรือ มันลำใหญ่มากเลยอะ
ここにいると危険です。こちらに。
ที่นี่ไม่ปลอดภัย มาเร็วทางนี้ดีกว่า เย้ย ดูเหมือนจะเรือมันทำให้เราเชียบละ เรือมันกำลังจะถล่มนะฮะ อุ้ย เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ เหมือนกับที่เขาว่านั่นแหละ มันไม่ปลอดภัย ไปเลยไปกัน จะยืนอยู่อะไรเล่า เราต้องออกจากที่นี่
私に考えがあります。
ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ทางนี้เลย
気をつけて。
ระวังด้วยนะ อย่าตกลงไปล่ะ ได้เลย ถ้าเราตกลงไปแล้วเกมจะดำเนินต่อไปยังไงเล่า เยอะ หินก้อนใหญ่มากเลย หลบมา พี่สาวรีบปีนขึ้นมาเร็ว ผมแซงหน้าแล้วเนี่ย
急いで。
ปีนไป เออ แล้วโดนเลยไง เมื่อกี้เนี่ย
ゆっくり。
โอ้ ว้าว
思った通り。
ไวเวิร์น ไม่คิดว่าการพบเจอครั้งแรกของฉันเนี่ย มันจะเต็มไปด้วยอุปสรรคขนาดนี้ ไปเลยทางนี้
地面が。
ได้เลย โอ้ไม่นะ พื้นมันขยับอีกแล้ว เหมือนมันจะไม่ใช่
あ、ここは。
ภูเขาแล้วนะ เหมือนเป็นตัวอะไรสักอย่าง เกือบถึงแล้ว มาเร็ว
桐生に捕まって脱出しましょう。
เอาล่ะเราต้องหาหาหาทางออกจากที่นี่
走 って勢いを。ジャンプして飛び移るんです。
Let's go เอาล่ะ สไลด์ไปตรงนั้นแล้วก็โดดเลย เอ้ย ชึบ ยิง เกาะได้สวย ไป แล้วพี่สาวล่ะ โอเค จับไว้ เอ้ย อึบ สวยมากนะฮะ อู้ เฮ้ย ดูดิ มัน แล้วมันตัวอะไรอะครับ ตัวมันใหญ่มากเลยอะ ว้าว เหมือนมังกรใต้น้ำหรือเปล่า มันมีหนวดด้วย โอ้โห แต่ตัวมันใหญ่มากเลยนะ ใหญ่อย่างกับภูเขาเลยอะ โอ้โห
ああ、
ดูเหมือนว่าเราจะเจอกับ
新大陸。
โอ้ New World มาถึงแล้ว ดีใจด้วย ว้าว นั่น เจ้ามอน ตั้งแต่ภาคก่อน เหมือนเป็น iconic ได้เลยปะเนี่ย ก็คงจะไม่หรอกวะ iconic มันมีน่าจะเป็นตัวอื่นมากกว่านะครับ เอา ดูท่าจะไม่ดีแล้ว อ่า มังกรมันรับน้ำหนักไม่ไหว ชีพ โอ้ย แล้วเราก็ตกลงมากลางป่า ดูเหมือนมังกรไอตัวใหญ่มันน่าจะไปทางนั้น ส่วนเราก็ไปอีกทาง รีบไปดีกว่า ที่นี่ไม่ปลอดภัย เพราะในป่ามันอันตราย
これは誰かが作ったキャンプです。
หืม ดูเหมือนมีใครบางคนมาตั้งแคมป์แถวนี้นะ เฮ้ย นี่คู่หู ดูนี่สิ ดูอะไรเหรอ
テントに地図の一部がありました。
ดูเหมือนว่าฉันจะเจอนี่ในเต็นท์น่ะ มันเหมือนจะเป็นแผนที่นะ โอ้ ขอบคุณฮะ กดเพื่อเปิดแผนที่
私たちがいるのは
ดูเหมือนตรงนี้อ่า
この辺りですね。
ดูเหมือนตรงนี้จะเป็นที่ที่เราอยู่
ここが調査拠点。
และตรงนี้ก็เป็นอ่าศูนย์การวิจัยที่เราต้องมุ่งหน้าไปนะ
私たちの船が到着する予定だった場所です。今はとにかくこの調査拠点を目指しましょう。
แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าดีที่สุดเราควรจะหาทางไปดีกว่า
地図を頼りに進んでみましょう。
แผนที่จะช่วยให้เราหาทางไปได้ โอเค ไหนลองเปิดแผนที่ขึ้นมา เหมือนเราต้องเดินไปแล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวา แล้วก็ตรง อะซ้ายอะขวา อะซีก
うーん。
อะแซก ไปกันเลยฮะ ว้าว ฉากสวยมาก ดูดิ ธรรมชาติ อบอุ่น แสงแดด ยามเช้า แบบน่าอยู่มากเลยนะ นี่นะเหรอที่เรียกว่า New World
あ れが調査拠点です。一緒に行きましょう。
ดูสิ ศูนย์วิจัยมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เราต้องรีบไปแล้ว ไปกันเลย let's go ว้าว แต่ว่าฉากสวยมากเลยนะ ดูน้ำดิ ว้าว
地図によると拠点に行く道は。
ดูจากแผนที่แล้ว การที่เราจะไปที่นั่นได้เนี่ย มันต้อง เอิ่ม มันต้องยังไงอะฮะ งั้นขอ ผมขอเดินชมฉากนะครับ ว้าว คือแบบ
新大陸のアプトモスも
อึ้งมากเลยนะครับเนี่ย
向こうと変わらずおとなしいんですね。
ฉากมันสวยมาก ดูน้ำตกนี่สิ ให้ความรู้สึกเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมากเลยอะครับ โดดลงไปได้ไหมอะ
回り込んで進むしかないのかな。
<laughs> ไม่ได้หรอก <laughs> ตัวเกมเขาน่าจะห้ามห้ามเราทำอะไรแปลกๆอะนะ โอเคไปกันดีกว่า ดูเหมือนแผนที่ ตอนที่เราดูเราต้องไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้ เอาล่ะ
なんだろう、
ไปกันเลย
シルベムシが群がっています。
โอเค ต้นมะพร้าว ใช่ไหมนั่นไม่ใช่ น่าจะเป็นต้นปลามากกว่า โอ้ นก จับนกได้ไหมเนี่ย
変わった植物がありますね。
<laughs> นี่ก็หาทำอะไรไปทั่ว โอ้ อะไรเนี่ย มีพืชแปลกๆด้วย
こっちにも。
ไหนครับ พืชแปลกๆอะไร
来てください。さっきシルベムシに私の匂いを覚えさせておいたんです。
ดูเหมือนว่าอ่า
もし私を見失っても
สเกลไฟจะสามารถจดจำกลิ่นของฉันได้นะ
シルベムシを追いかければ大丈夫。
ถ้าคุณพลาดพลาดจากฉัน ทุย ถ้าคุณละสายตาจากฉันหรือว่าหลงพลัดหลงกับฉันเนี่ย สเกลไฟจะเป็นตัวที่นำมาหาฉันเอง สเกลไฟก็ อ่า อารมณ์เหมือน อ่า หิ่งห้อยสอดแนมนะครับ ประมาณนั้น
このツタをかき分け進みましょう。
โอเคเราต้องเหมือนว่าเราต้องแหวกป่าผ่านทางตรงนี้ไปนะ ได้เลย โอ้ เราแหวกป่าฝ่าดงไปกับสาวแกร่งแห่ง Monster Hunter World นะฮะ วู้ณที่แห่งหนึ่งในป่าใหญ่ มีสาวสองคน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น โอ้ เจอมอนเล็กนะฮะ ดูเหมือน จะไม่ โหดร้ายเท่าไหร่ใช่ไหม เพียงแค่มาขู่เราเฉยๆนะ ก็เลยหยุดเย้ย ก็อย่าร้องเรียกเพื่อนแบบนั้นสิ ทำไมอย่างนั้นเล่าใครเขาไม่ทำแบบนั้นบ้าน่า แล้วตอนนี้
武器もないのに戦ってはいけません。
อย่าพยายามต่อสู้ถ้าเรายังไม่มีอาวุธนะ
隠れないと。こちらに。
เราควรจะไปหาที่ซ่อนดีกว่ามาเร็วทางนี้
急いで。
โอเคทางทางไหนครับทางไหนทางไหนทางไหน
身を隠せる茂みを探してください。
อ่า เราสามารถซ่อนตรงนี้ได้นะ
茂みにしゃがめば身を隠せます。
โอเคก้มต่ำไว้ อะ เออ
静かに。
นั่นแหละเงียบไว้ เออ เราแล้วเราซ่อนต่อหน้าแบบนี้เลยเหรอ คือคือไม่เห็นจริงดิ
静かに。
นั่นแหละ โอเคฮะ
もう大丈夫ですね。
โอเคดูเหมือนมันจะเคลียร์แล้วนะ
今のうちに。
รีบไปดีกว่าจุดอ่าในในขณะที่เราสามารถทำได้
うー
ไปเลยฮะ
ん。
อู้ ยากสูงมากเลยซ่อนได้ปะ ดูเหมือนว่าเราใกล้จะถึงแล้วแหละ โอเค ดูเหมือนแผนที่เราต้อง ตรงไปทางนี้แล้วก็ตรงไปเรื่อย
これは
ๆเอ๊ะ
痕跡？
นี่มันรอยอะไรกันน่ะ อืมไม่รู้สิครับเหมือนจะเป็นตัวรอยเท้าตัวอะไรสักอย่าง
向こうにもありますね。
ดูเหมือนตรงนั้นจะมีมากขึ้นอีกนะ ลองไปเช็คกันดีกว่า ได้เลย ระวังตัวด้วยล่ะครับ อืม ตรงนี้เหมือนจะเป็นรอยเท้าแบบขูดขีดใหญ่เลยนะ เอ้ย แล้วก็มีสายตาจับจ้อง เย้ย มันของจริง มันมาแล้ว เมื่อกี้เพียงแค่ตัวเล็กแต่นี่ตัวใหญ่ เย้ย หลบมาได้ไหมพี่สาว เรากำลังจะไปช่วยแล้ว อดทนไว้ วิ่งไป เอ้ย แล้วนั่นใครอีกนั่นน่ะ เออ เออ แต่ขอบคุณที่มาช่วยแล้วกัน ทางนี้เร็วเข้า โอเค let's go ไปกันเลย ไปกันก่อนเลย เดี๋ยววิ่งตามไป รอด้วยครับ เร็วเข้าทางนี้ โอเคครับกำลังวิ่งตามอยู่ รอผมด้วย ทางนี้ เย้ย แล้วทีเล็กมาแต่ไหนเนี่ย คุณรออะไรอยู่ มาเร็ว ตรงนี้ เอาได้เลยครับ เอ้ย หลบมา โอ้โห อยู่ใต้ท้อง กำลังใส่นัว ชุลมุนมาก โอ้ย อย่าเหยียบครับ อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ ให้ให้ผมได้ไปดีเถอะ โดด อืออ่า โอเค รอดมาบุดหวิดเลย วู้ วู้ โอ้เฮ้ย เป็นอะไรไหม
大丈夫ですか？
ไม่เป็นไรนะ ไปกันเถอะ ได้เลย วู้